สวัสดีค่ะ ชัชยา วัฒนานนทนานะคะ เจ้าของแบรนด์ Charisny ค่ะ วันนี้นะคะกี้จะมาแจ้งข่าวนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าของกี้นะคะที่เห็นเกี่ยวกับโพสต์หรือว่าโฆษณาอะไรก็ตามแต่นะคะที่ไม่ได้เกี่ยวกับทางแบรนด์ Charisny นะคะแล้วแอบอ้างนะคะด้วยการเอารูปนะคะรีวิวของกี้นะคะเป็นรูปนี้เอาไปใช้นะคะก็สามารถที่จะแจ้งกี้เข้ามาได้เลยค่ะว่ามีแบรนด์ไหนนะคะที่แอบอ้างเอาไปใช้นะคะในการประกอบนะคะธุรกิจที่ ไม่สุจริตกับลูกค้านะคะด้วยการที่เอาหน้าของกี้นะคะตอนที่เป็นสิวนะคะแล้วก็เอาไปโปรโมทนะคะโฆษณาว่าเป็นผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะสามารถแจ้งกี้มาได้ค่ะเพราะว่ากี้จะมีในส่วนของอาการตามข่าวนะคะหรือแนะนำข่าวให้นะคะจะมีให้เป็น gift voucher พิเศษนะคะสำหรับการแจ้งข่าวตรงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือจะมีในส่วนของโรงงานนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะกับการผลิตสินค้าให้กับทางแบรนด์ Charisny เลยได้แอบอ้างนะคะเอารูปกี้ของนี้ของกี้นะคะภาพนี้เอาไปโฆษณานะคะว่าเป็นรูปจากการ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาฉะนั้นเนี่ยตัวกี้เองนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ Charisny Cosmetics ค่ะเปิดธุรกิจมาสามปีนะคะปัจจุบันเนี่ยเรามีสาขาอยู่ที่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะคะแล้วก็ หลังเซ็นทรัลชลบุรีค่ะฉะนั้นก็คือตัวเราเองเนี่ยจะทำในส่วนของการเปิดนะคะศูนย์ความงามนะคะเกี่ยวกับการเคลียร์ในเรื่องของปัญหาผิวหน้านะคะมีการให้บริการลูกค้าการการกดสิวนะคะการแนะนำผิวหน้าแล้วก็มีเครื่องสแกนตรวจปัญหาผิวหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะฉะนั้นก็คือใครก็แล้วแต่นะคะที่ก๊อปนะคะเอารูปของกี้เนี้ยไปใช้นะคะเราก็จะแจ้งความแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายนะคะอ่าอย่างเต็มที่ที่สุดเลยทั้งทางแพ่งแล้วก็อาญานะคะซึ่งเร็วๆนี้นะคะเราก็จะมีการ คุยนะคะแล้วก็เจรจากันกับคนที่เอาภาพของกี้เนี่ยไปประกอบธุรกิจที่ไม่สุจริตนะคะฉะนั้นภาพนี้นะคะอยู่ในไหนบ้าง ภาพนี้จะอยู่ในแมกกาซีนนะคะช่องทางทำมาหากินนะคะปีล่าสุดนะคะสองห้าห้าเก้าซึ่งภาพของกี้เนี่ยจะอยู่นะคะในหน้าของหนัง หนังสือแมกกาซีนเล่มนี้เลยค่ะก็คือจะ มีการโปรโมทโฆษณานะคะอย่างชัดเจนนะคะอ่าเป็น อันนี้ก็คือรูปหน้าของกี้เองฉะนั้นหนังสือนะคะทุกเล่มที่เราลงไปแล้วก็มีสื่อทีวีที่เราออกไปนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจของเราฉะนั้นรูปหน้าของกี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะใครก็ตามนะคะที่เห็นใครเอารูปหน้าของกี้เนี่ยไปแอบอ้างนะคะก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแล้วเราจะมีรางวัลนะคะในการที่ แจ้งข่าวสารให้กับทางแบรนด์ Charisny ด้วยนะคะ ฉะนั้นตัวกี้เองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการนะคะ ที่เราทำมาหากินสุจริตนะคะ ฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะคะที่แอบอ้างเอาหน้าของของกี้นะคะไปใช้ซึ่งตัวกี้เองเป็น ambassador ของแบรนด์ด้วยนะคะ ก็สามารถแจ้งข่าวมาได้เลยนะคะ แบรนด์ Charisny เนี่ยเราทำในส่วนของการบริการนะคะ ให้คำปรึกษาเรื่องผิวหน้านะคะ ให้คำปรึกษาในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาผิวหน้าคนที่แพ้สารเคมีนะคะ มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เรามีศูนย์บริการชัดเจนนะคะ แล้วก็ใบหน้าของกี้เนี่ยจะอยู่กับที่ศูนย์ความงามของกี้เนี่ยทั้งสองที่เลยนะคะ ฉะนั้นก็คือขอแจ้งข่าวนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะ ให้ทำธุรกิจด้วยความสุจริตนะคะ ไม่เบียดเบียนคนอื่น และห้ามเอาผิวหน้าของคนอื่นที่ไม่ได้รักษาหรือว่าไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างแท้จริง ห้ามไปใช้ประกอบการนะคะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เพราะว่าเรื่องนี้จะโดนทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางอาญาแน่นอนค่ะ กี้ก็จะแจ้งข่าวไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ยังไงสามารถที่จะเข้ามาดูในเฟซข่าวของเพจกี้ได้ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ เราจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งนึงค่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของเจ้าของโรงงานนะคะ เอาภาพกี้ไปโปรโมทในการผลิตสินค้าให้กับลูกค้าทั่วไปค่ะสำหรับลูกค้าที่ รักษาปัญหาผิวหน้ากับทางแบรนด์ Charisny นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะ จองคิวได้ตามปกติ เพราะว่าตอนนี้ก็คือคิวของแบรนด์แน่นมากนะคะ สาขาที่กรุงเทพและภาคตะวันออกเนี่ยเราก็ยังให้บริการนะคะอย่างต่อเนื่องลูกค้าเยอะมากๆนะคะ ยังไงขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เป็นหูเป็นตาให้กับทางแบรนด์ Charisny นะคะ กี้ก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ แบรนด์ Charisny นะคะเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะคะ เราก็พัฒนาในเรื่องของการให้บริการนะคะ ล่าสุดเนี่ยเราก็มีเคสนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์กันหลายท่านมากๆเลย สามารถที่จะเข้ามาดูได้ในเพจของแบรนด์ Charisny นะคะ วันนี้กี้นะคะเจ้าของแบรนด์ Charisny ค่ะมาฝากข่าวสารไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร เราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ